เมื่อชีวิตใบราบรื่นเกินไป จึงแวะมาเล่น PUBG รอบนี้มาเป็นทีมนะ ไม่ฉายเดี่ยวแล้วนะ โอ้ยแล้วดูท่าอะไรเนี่ยโคตรน่ารักเลยใดๆคือท่าเข้ากับเพลงมาก อะโยโยเจ๊ะเจ๊ะ โอ้ยดูท่าดิขับรถมอเตอร์ไซค์เหรอโคตรจ้าบเลยอะ โอเคค่ะทุกคนพักเต้นไปตึงกันก่อนดีกว่าโอ้ยแล้วดูเพื่อนร่วมตีดิโคตรเท่เลยหัวเขียวด้วย มาจัดเต็มแบบเนี้ย สายเติมแบบเนี้ยตึงชัวร์ไม่ได้ไม่ได้ ใบจะไม่น้อยนะโอ้ยนี่นะนี่นะนี่นะที่มาของคำว่ายิงลมคมกริบ <laughs> แต่ล่วงอยู่นะ เอาเจออีกตัวเจออีกตัวนี่นะนี่นะวู้ฮู้เป็นไงคือใบมันตึงอะ <laughs> ไปดูสิว่าเกมเนี้ยใบจะเก็บได้กี่คิวอุ๊ยมีตัวอีกแล้วทุกคน ตรงนี้ตัวเยอะมาก มาจากไหนกันตั้งเยอะแยะโอ้ยแล้วเพื่อนทำอะไรอะเพื่อนส่องอะไร <laughs> เอาเพื่อนไปใส่หมวกตอนไหนหัวเขียวหายไปแล้ว เราทุกคนดูหมวกเพื่อนดิโอ้โคตรน่ารักเลย อยากได้อยากได้อยากได้โอ้ยทุกคนมีตัวอีกแล้ว มีตัวทุกที่จริงๆรอบนี้ แต่ใบก็สอยล่วงจนหมดเลยครับใบตึง PUBG นะเอาดีว่าไม่ได้เอ้ยแล้วเพื่อนมาอีกแล้ว หัวเพื่อนน่ารักสุดๆเลยอะทุกคน ไปไปไปเอามันเอามันอุ้ยแล้วมีสองตัวด้วยนะ แต่ใบก็เก็บหมดนะคะ แล้วก็เก็บไปอีกตัว <laughs> อันนี้แอบรัดเพื่อนทุกคน เราทุกคนดูดิเนี่ย สงสัยเพื่อนโมโหมั้งโยนระเบิดไฟใส่เฉยแล้วขับรถหนีด้วยแง่เขาขอโทษได้ไหมล่ะ แค่จะช่วยเองนะไม่ได้ตั้งใจอุ้ยมีตัวอีกแล้วนี่น่ะ <laughs> เราทุกคนดูตรงนี้นะโอ้ สี่ตัวมาทั้งตี้อีใบขอลาก่อนเอาไม่ใช่ <laughs> ก็วิ่งใส่ไปเลยสิคะนี่นะนี่นะนี่นะใบมันบ้าดีเดือดด้วยอ่ะนี่นะนี่นะก็รัวใส่ไปเลยสิคะแล้วในที่สุดแย่เราก็ชนะ เกมนี้เก็บไปตั้ง 13 คิวเลยนะ แบบนี้ต้องเปลี่ยนฉายาแล้วปะต่อไปเรียกใบคนตึงแล้วกัน